ในส่วนของแม่ทัพภาคที่ สี่ คนที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ได้มีการปฏิญาณเดินตามรอยปฏิบัติหน้าที่สานใจเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาพัฒนากองทัพภาคที่ สี่ พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ สี่ ซึ่งได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ทำพิธีส่งมอบตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ สี่ ให้พลโทสารติสกุลตนาค แม่ทัพภาคที่ สี่ ท่านใหม่ โดยกระทำพิธีถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายวชิราวุธ ตลอดจนส่งมอบธงประจำหน่วย พร้อมทั้งเอกสารรับส่งหน้าที่ให้แก่แม่ทัพภาคที่ สี่ ท่านใหม่อย่างสมเกียรติ โดยมีผู้บังคับบัญชาชั้นสูง นายทหารชั้นผู้ใหญ่ ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงและกำลังพลของกองทัพภาคที่ สี่ ร่วมพิธี ที่สโมสรรื่นฤดีค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่มีความมุ่งหวังในการทำให้กองทัพภาคที่สี่ดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีในการเป็นสถาบันที่เป็นรากฐานความมั่นคงของภาคใต้ทำหน้าที่ในการปกปักรักษาความมั่นคงของประเทศชาติรักษาไว้ซึ่งพระบรมราชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด
ขณะที่ทางด้านพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ สี่ ท่านใหม่ ได้น้อมรับหน้าที่ไว้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกล่าวว่าตนพร้อมที่จะสานต่อภาระหน้าที่ นโยบายและอุดมการณ์กองทัพภาคที่ สี่ อย่างเต็มความสามารถ จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ ยุติธรรม เป็นหน้าที่ที่จะต้องสืบสานงานตามแนวทางต่อไปให้ดีที่สุด